Happy birthday, you're so beautiful tonight. Make the stars look shining bright. Wish you all the happiness and love in this world. Always be with you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะ ก็นอกจากนี้ว่าคืออาจจะเป็นว่าการเรียนรู้จากว่าคือมันจะเลือกเรียนคณะไหนนะคะ จะเลือกมหาวิทยาลัยใดนะคะ ก็นอกจากนี้ว่าคือเกี่ยวกับเรื่องความจะว่าความรู้มหาลัยนะคะ ต่อจากว่ามาเป็นอย่างเช่นกัน ซึ่งอาจจะบอกว่าคณะมหาลัยไหนบ้างที่สูงมากที่สุดในประเทศไทย นอกจากว่ามาเป็นเรื่องสำคัญของเราซึ่งแล้วว่าต่อพัฒนาการซึ่งว่ามันเป็นอย่างไรไปดูภาพที่เรากันเลยค่ะ จากเรื่องว่าหนูจะเรียนต่อระดับไหนนะคะ คือปริญญาตรีก็เรียนมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนะคะ ซึ่งแล้วก็ปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งอาจจะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอย่างไร นอกจากนี้ว่าคือจะบอกอะไรให้นะคะ ซึ่งการเรียนรู้การศึกษาและสำคัญดีที่สุด นอกจากนี้ค่ะคือจะบอกว่าการเรียนรู้จะบอกอะไรให้นะคะ ซึ่งและจากการพัฒนาเลยว่าการเรียนรู้มหาลัยนะคะนอกจากนี้ว่าคือการพัฒนาการว่าจะเรียนคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพ คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ นอกจากนี้แล้วซึ่งเป็นอย่างไร นอกจากนี้นะคะ คือนอกจากนี้จะเป็นใครล่ะคะที่สำคัญซึ่งและต่อจากนั้นด้วยว่าสายเดียวกันซึ่งนะจำเป็นหรือไม่เป็นก็ได้แต่ว่ามีความเรียนรู้การพัฒนาซึ่งขอให้เจริญเจริญนะคะ บอกว่ามีความจำเป็นเลยว่าอาชีพนี้ก็คือใช้ได้บ้างที่สุดก็คือ แปลว่าจำเป็นที่ของท่านรอคอย แปลว่าเป็นการพัฒนาขึ้นยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ซึ่งนอกจากว่าอลังการมากนะคะ ซึ่งสำคัญได้มากที่สุดในประเทศไทยนะคะ คือการเรียนรู้มหาลัย ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทพวกประมาณนี้นะคะ ซึ่งแล้วจากว่านำใจให้ไทยกับหลายคนก็เพราะฉะนั้นแล้วคือว่านำใจให้กับไทยและเยาวชนและต่างประเทศ แต่ว่ามาเป็นเรื่องของจริงด้วย แปลว่าจากว่าเป็นอย่างไรที่ทางแท้จริงไม่เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นก็ได้ เราจะว่ารู้สึกเป็นยังไงสำคัญแน่นอนนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ คือการเรียนรู้การเรียกว่าหน้าปีหน้าหนูจะดีเรียนต่อมหาวิทยาลัยปริญญาตรีสี่ปี ถ้าหนูจบมหาลัยปริญญาตรีก็เรียนต่อปริญญาโทปีเดียวเองนะคะ ซึ่งนอกจากว่าเหมือนเขาก็จะว่าเหมือนเหมือนจะเป็นใครอยากเป็นด็อกเตอร์นะคะ จะเป็นพวกดารามีด็อกเตอร์กันเยอะกันแยะมากมายนะคะ ทั้งดาราหญิงและดาราชาย ซึ่งอาจจะว่าเป็นดาราคนมีคนจบด็อกเตอร์มาทันทีเลยนะคะ แต่ว่าเป็นสำคัญนะคะจะว่ามีมีอะไรต่างๆจะบอกว่าสลับหนูด้วยสลับหนูว่ามีความที่ว่าถ้าจะโอเคหรือไม่โอเคก็ได้ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น ซึ่งอาจจะพัฒนาการบอกว่ามีความรู้ใจว่ามีสังคมและมีสติปัญญาด้วยว่ามีท่าชัดเจนไหม ก็จะชัดเจนนะคะ ซึ่งอาจจะว่ามีความชัดเจนด้วย แต่ว่ามีใครจะว่าทำสิ่งข้อเป็นจริงได้อย่างไรแน่นอน นอกจากนี้นะคะ ซึ่งอาจจะว่าอยู่อาศัยอยู่กรุงเทพนะคะ ซึ่งและปทุมธานี มีใครหลายคนจะว่ามีขอทำสักหน่อยการเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้ว่าการเรียนรู้คือการศึกษาสำคัญมากกว่านะคะ ซึ่งนอกจากว่ามีใครหลายคนจะว่าการศึกษาสำคัญที่สุดในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้คือจะอยู่อาศัยและบ้างนะคะ ซึ่งการเรียนรู้เฉพาะนั้นแล้ว ของของ ทุกเทอมนะคะ จะได้เกรดสามและเกรดสี่ก็ได้ ซึ่งว่าอาจจะว่าขอให้จะให้ได้รับผิดชอบตัวเองได้มากที่สุด ก็คือว่านอกจากนี้คือแต่ว่าได้อย่างไรที่ชัดเจนนะคะซึ่งซึ่งนะคะจะบอกว่ามีความการนัดว่ามีจะมีใครหลายคนก็ได้มากคือว่าจะเป็นพวกถ้าจะว่าพวกเรียนมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพกับมหาวิทยาลัยอีเทิร์นเอเชียปริญญาตรี แล้วก็ เรียนแล้วก็ มหาเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะปริญญาโทแล้วว่าตอนจะว่าไม่ต้องกังวลว่าไม่ต้องคิดเยอะแยะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอนาคตได้ดีจะได้เป็นไฟฟันอยากเป็นอาจารย์พวกประมาณเนี้ยซึ่งอาจารย์จะบอกว่าเป็นอย่างไรเช่นกัน ถ้าจะเป็นอาจารย์ก็จะว่าเป็นยังดี แต่ว่ามีใครจะว่านอกจากการว่ามีใครแล้วจะว่าผู้ช่วยการผู้ช่วยอาสาแล้วว่าจิตอาสาได้เสนอเรื่องว่ามีคนที่ว่าถ้ารู้เกี่ยวกับรู้ได้อย่างไรบ้าง อาจารย์จะบอกว่ามีคนจะว่าอาจารย์มหาลัยพวกประมาณเนี้ยค่ะว่ามีคนจะว่าอาจารย์มหาลัยได้ตั้งเยอะตั้งแยะแปลว่ามีใครจะว่ามีคนจะถือว่าได้เกรดเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปเลยนะคะซึ่งว่าแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปเลยแปลว่ามีความจากอลังการว่าสร้างความยิ่งใหญ่นะคะจะว่ามีความบัวว่าว่าปัวปัวไปว่ารักยังยืนจะว่ามีคนแค่แค่ไปยังดี เพราะว่าถ้าจะว่ามีความมั่นคงด้วยว่า แล้วว่ามีใครหลายคนก็จะเป็นผู้โชคดีอย่างนี้ แต่ว่าถ้าของเราด้วยจากอะไรแล้วก็ แต่ว่ามีกำหนดว่าใครจะว่ามีความจะด้วยไฟฝันว่าอยากเป็น นักธุรกิจ นอกจากนี้ซึ่งว่าอาจจะพบกับด้วยว่ามีความเข้มแข็งและความหมายมั่นคงแล้วก็จะได้เรียนรู้มหาลัยนะคะก็แปลว่าวันอาทิตย์จะไปเรียนแล้วนะคะวันที่ไปเรียนแล้วนะคะก็มีความจะได้หนูตั้งใจเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆแต่ว่าขอจะว่ามีหลายหลายคนซึ่งอาจจะเป็นรายนะคะว่ามีที่มีกำหนดว่าถ้าของเราปุ๊บเป๊ะประมาณนี้คือบอกว่ามีความสะดวกว่าสะดวกไหมสะดวกค่ะซึ่งว่ามาเป็นทางเทคนิคแล้วว่าพวกได้เช่นเดิมนะคะนอกจากนี้นะคะคือใครล่ะคะว่ามันเป็นเรื่องราวจริงด้วยคือจะบอกว่ามันเป็นแต่ว่าอาจารย์ของเราและว่าตั้งใจเรียนการเรียนรู้นะคะว่านอกจากนี้คือใครหลายคนก็จะว่ามีความสุขและจะมีความสุขก็ได้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักธุรกิจพวกว่าอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเป็นอาจารย์ก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์อาจารย์จะบอกว่า จิตอาศัยอยู่กรุงเทพหรือเปล่านะ เป็นกรุงเทพกรุงเทพกันดีว่าคือจะบอกว่ามีความที่ว่าไปเรื่อยๆแหละจนถึงปัจจุบันในอนาคต เอาละค่ะมาดูที่สมุดจดเพลงลูกทุ่งนะคะสมุดจดเนื้อเพลงลูกทุ่ง จดเพลงลูกทุ่งและจดเนื้อเพลงลูกทุ่งก็นี้คือว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะก็มีเพลงอะไรบ้างทุกเพลงหลายเพลงจะว่ามีความยุคไหนยุคเพลงยุคเก่าและยุคกลางและยุคใหม่และยุคอนาคตกันด้วยนะคะจะว่ามีความด้วยว่ายุคไหนใช้นี้เลยนะคะว่ามีความจะเป็นพรสวรรค์ได้ยังเองนะคะนอกจากว่าพรสวรรค์อย่างเองซึ่งอาจจะว่ามียูใช้และตอนนั้นจะว่ามีความประหยัดความสุขเข้มแข็งพอให้สนุกสนานจ้านอกจากนี้นะคะคือมาดูการเทคนิคว่ามีการทักษะความรู้ว่ามีความสามารถมีความสามารถพิเศษและมีความจำเป็นว่าการเดือดร้อนและไม่เดือดร้อนก็ได้ถ้าจะว่ามีความเห็นด้วยว่ามีเพลงอะไรบ้างแล้วก็มีความเจ็บนี้ก็ไม่มีวันจางด้วยว่ามีความด้วยคิดอย่างไรแล้วต่อด้วยว่ามันจะอะไรก็ มามันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ยังอยู่ด้วยว่ามีความอย่างนี้เลยนะคะก็ แต่ว่าอะไรก็ได้แล้วดูดูตัวอย่างไปเลยกันดีว่าแต่ว่าจะ ว่าแต่ของใครหลายคนอย่าเป็นอย่างเช่นเดิมนะคะนอกจากนี้นะคะคือจะบอกว่ามีเพลงไหนบ้างตั้งเยอะตั้งแยะมีทุกเพลงมีเพลงลูกทุ่งอะไรก็ได้นะคะว่ามีการจะว่าเพลงไหนบ้างก็มีความจะว่าเพลงพรสวรรค์แล้วก็มีอย่างได้รู้ความเลยว่า จะเป็นเพลงไปเรื่อยๆจนถึงได้อย่างนี้ปัจจุบันน่าจะมีนะ แล้วก็มี ไอ ที วี นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่องได้อย่างแน่นอน และว่าถ้าใครจะบอกว่ามีเนื้อเพลงอะไรก็ได้นะคะว่าจะอ่านออกไหมอ่านออกแน่นอนนะคะ ก็จะอ่านออกด้วยว่ามีความรู้ว่าได้มากขึ้นจะบอกไว้ให้นะคะ นอกจากนี้นะคะ คือนอกจากนี้จะเป็นขายหลายคนก็มีนั่งตรงนี้ก็ว่าใช้ธุรกิจตังได้ว่ามีพรสวรรค์ยังมีอีกและมีชื่อเสียงก็ได้ด้วยนะคะ นอกจากว่ามีความชื่อเสียงพรสวรรค์อย่าเป็น แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวชีพคลิปนี้ก็คือ ใช้บอกว่าได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มีความสุขขึ้นว่า สนุกครื้นเครงกับเรื่องราวคุณว่าให้กับทุกคน แล้วว่าอาจจะว่ามีใครหลายคนก็มีความช่วยว่า ช่วยกับให้กับ และจะเป็นล้านก็ได้นะคะ ว่าไม่ใช่ลุงเองแปลว่ามีความสวยว่าพรสวรรค์ ซึ่งนอกจากนี้นะคะจะเป็นพรสวรรค์ได้ยังเอง แล้วว่าจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งดูตรงนี้กันเลยว่าอย่างไรเมื่อสักครู่นี้ต่อด้วย แต่ว่าทัศนะขึ้นแล้วก็มีความสามารถความสามารถของเราได้ และใช้การทำงานในทางเทคนิคยาแท้จริงแน่นอน มาดูกันนะคะ นี่คืออะไรนะคะ ก็มันดูว่ามีความพวกอะไรบ้าง จะเป็นที่ทางต่างๆว่ามันเป็นเรื่องฝ่ายประโยชน์ด้วยว่า ข้อแท้จริงนะคะ ซึ่งแล้วจะว่าผู้อาศัยกัน และว่ามีความเจพัฒนาการคือไปดูสมองใช้ดีมากที่สุดนี้นะคะ คือใช้สมุดเล่มไหนบ้างนะคะ การเรียนรู้มหาลัยเจนันเลย ซึ่งอาจจะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวอย่างไรแล้วว่าเกี่ยวกับอาจารย์หรือว่าและการเรียนรู้มหาลัยแล้วจะว่ามีใครหลายคนก็ เอ๊ะทำไมหนูจะจะบอกว่าที่สำคัญบอกว่าอาจารย์อย่างหนึ่งว่าที่ซึ่งอย่างไรนะคะ ซึ่งตอนจากนี้เกี่ยวกับเรียนมหาวิทยาลัยกับและปริญญาตรีกับปริญญาโทนะคะ ซึ่งนอกจากว่าเป็นอย่างไรซึ่งแล้วว่ามีใครหลายคนสงสัยว่าไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้มหาลัยนะคะ ซึ่งกล่าวว่าจะเป็นเรื่องราวอย่างไรมาฝากไว้ว่า คลิปนี้ให้กำลังใจให้กับทุกคน และทั้งหมู่บ้านทุกกรุงเทพทุกปทุมธานีว่าประมาณเนี้ยว่าให้กำลังใจให้กับและทั้งพี่ๆและน้องๆและอะไรและและเพื่อนๆและอาจารย์ประมาณเนี้ยนะคะ ว่าอาจจะเป็นได้อย่างไร ขอให้ด้วยว่ามีความสักขีด้วยว่าซึ่งอาจจะว่ามีความจำเป็น แล้วว่ามีความเชื่อว่า หลายๆคนก็ มีว่ามันเป็นเรื่องเหล่าอะไรด้วย แล้วว่าทั้งจะบอกว่ามีความฝันและพรสวรรค์ซึ่งอาจจะว่ามีความว่าความได้มากขึ้นได้อย่างไรสิคะแต่ว่ามีความสุขว่าพรสวรรค์นะคะพรสวรรค์เนี่ยอย่าเป็นการเรียนรู้มหาลัยนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube นะคะยูทูบเบอร์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ